สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะฮะเราก็จะมา ปั้นเจ้าไอตัว C700 นะครับนันทิดานะครับผมก็ได้คันนี้มาได้ประมาณสักครึ่งปีแล้วแหละ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวว่าจะ ถอดตรงไอ้ด้านหน้ามันก่อนแล้วกันว่าแบบมัน ต้องซื้ออะไรไปบ้างนะทำวันอาทิตย์ด้วยหน่อยแล้วกัน วันนี้เดี๋ยวจะขอถอดด้านหน้าไปก่อน แล้วก็เดี๋ยว ค่อยซื้อของมาแต่งอะไรเงี้ย รูปแบบที่ผมคิดนะว่าจะเป็นเหมือนกับว่าแบบ จะแบบมันให้มันเป็นแบบทรงเดิมมากที่สุดแล้วก็ ให้มัน อะไรอะ ให้มันถูกที่สุดอะเพราะว่ารถรุ่นนี้น่าจะไม่แพงเนาะโอเคเดี๋ยวเราไป ถอดง่ายๆไปดีกว่าผมไป เกมเมื่อนี้เราก็ถอดไอ้ตะกร้ามานะดูดิสนิมกว่าจะถอดได้นี่คือแบบ โอ้ ใช้ได้เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไป ถอดอื่นต่อนั้นเนี่ยสนิม อะไรขัดได้ก็ขัดนะแต่ว่าไหนขัดไม่ได้ก็ต้อง ซื้อใหม่ไอ้เนี่ยแบบเนี้ยต้องซื้อใหม่ละ เนี่ยก็ต้องซื้อใหม่ โอเคเพื่อนเดี๋ยวไปถอดอื่นก่อน ว่าวันนี้เนี่ยผมว่าจะถอดเฉพาะ โซนด้านหน้าอะไรพวกเนี้ยโอเคไปถอดก่อนดีกว่าผมไป โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้ถอดมา ส่วนหนึ่งนะคือส่วนด้านหน้าตรงเนี้ยนิดหน่อย แล้วก็เนี้ยผมว่าเนี่ยเดี๋ยวอะไรที่มันสามารถที่จะ ซ่อมได้หรือว่าขัดได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนท่อเนี่ยเดี๋ยวจะลองขัดดูนะแล้วก็ลอง เคลือบ อะไรที่แบบมันแววๆเนี่ยก็น่าจะลองทำดู แล้วก็ส่วนไอ้ตะกร้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องเปลี่ยนใหม่เนาะ อะไรขัดได้ก็ขัดอะไรที่ไม่ได้ก็ ต้องเปลี่ยนโอเค เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมก็ เพียงแค่นี้ก่อนนะ เอาวันละนิดวันละหน่อยก็พอเนาะซีรีส์ C700 เนาะ เดี๋ยวมีอะไรต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะ เพราะว่าสภาพก็คือมันจอดไว้นานอ่ะ ก็คือสนิมก็ขึ้นเยอะอยู่เนี่ย ก็น่าจะ ต้องแปลงใหม่เนี่ย ผมก็คิดว่านะ จะแปลงแบบประมาณว่าแบบเหมือนกับรถ แบบเบาะเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็ข้างหลังนี้ก็น่าจะออกไปอะไรเงี้ย ก็น่าจะโอเคอยู่นะ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวสำหรับนี้ครับผมขอขอบคุณนะผมที่ติดตามนะผม เดี๋ยวไว้สำหรับ C700 คันนี้นะว่าจะทำอะไรกันต่อ ก็ค่อยติดตามชมนะครับ แต่วันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมที่ติดตาม ไปก่อนนะผมช่วยเจอกันใหม่ จะทำอะไรกันต่อ โอเคไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย